私の恋を悲劇のジュリエットにしないでここから。
อ่ะโอเคครับกับผมนะครับฮากุเรเกมแคตตี้ครับพอดีว่าผมอยู่กับ
โอ้เท่จริง
Amm JangCH อยู่ตลอดครับก็เลยลืมกด <laughs> อัด PO นะครับ
ๆเฮ้ยข้าพเจ้าเปลี่ยนตัวละครใหม่แล้วเห็นไหมเห็นไหมเป็นเซล่าคนเดิมแล้วไม่ใช่
ครับ เห็นแล้วมาเร็ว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 อ๋อ
แหมแล้วว่ากดอะไรตอนนี้นะ
เอ๋ครับขอโทษนะครับที่ลืมอัดวิดีโอนะครับอันเนื่องมาจากว่าไม่อยากจะเชื่อว่านี่มันจะกลายเป็นหรือว่าจะลุย
ถาม
Dark Fall กันซะอีกนะครับ <laughs> พอดีเลยครับก็จะทำเรื่องนี้เนี่ยครับ ตอนนี้เมืองถูกโจมตีจากอะไรก็ไม่รู้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยดูครับ รถที่นั่งสาธารณะถูกทำลายหมดเลยต้องไปฟ้องนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับเนี่ย
ถูเล่นถึงการเมืองเลยก็โดนเข้าคุกอ่ะ
<laughs> นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยว่ารัฐบาลญี่ปุ่นทำอะไรไว้ครับหมักหมมแมลงครับ <laughs> หมักหมมแมลงมากเกินไปครับไม่ดีครับ <laughs> ญี่ปุ่นนี่ทำไมไม่รักษาความสะอาดเอาซะเลยนะครับโอ้โห
โอ้โหพูดมาได้บ้านเราขยะเกลื่อนเลยแหละอย่าว่าญี่ปุ่นเลย
ปล่อยให้แมลง เพ่นพ่าน ต่อนะครับตอนนี้เห็นไหมครับสภาพรถถูกทำลายหมดเลยครับเป็นผลมาจากการปะทะกันระหว่างคนกับอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย
คนกับอะไรคนกับแย้แย้สะพรึงโลก
ไม่ใช่แย่แล้วครับอย่างนี้นี่มันแมลง
แมลงเหรอนึกว่าแย้โอ้โห
โอ้โหมันส่งกำลังเสริมลงมาครับ หายหมด นะครับเอาที่ผมเล่นอยู่คือ gunner ครับแต่ผมจะใช้ไรเฟิลนะ ก็มันเฟี้ยวอ่ะ
ทางนี้ก็เปลี่ยนจากมีดสลิงมาเป็นดาบแล้วแล้วดาบก็ใหญ่มากเว้ยเฮ้ย
มาทางนี้ เห็นไหมครับเนี่ยตึกถล่มลงมาแล้วเราก็วิ่งได้แบบสบายใจเฉิบอะ
วิ่งกระโดดอย่างอะวิ่งโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดดึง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 จ่อจ่อ
อย่าให้ผม
เสย
ได้จับปืนคู่เด็ดขาดเลยนะไม่อย่างนั้นบอสไม่เหลือ
อะไรนะ
อย่าให้ผมได้จับปืนคู่เด็ดขาดเลย
อ๋ออันนั้นยังไม่ใช่ปืนคู่มันก็เสียงคล้ายๆปืนคู่นะ
มันเรียกปืนเกมนี้มันเรียกว่า Twin Machine Gun แต่เราเรียกง่ายๆว่าปืนคู่ ปืนคู่เฟี้ยวอ่ะป๋าดันเต้อ่ะเดวิลเมคาย เจอแม่งเสียงเพราะเนาะ เฮ้ย ลืม วะโอ้ลืม เปิดเสียงครับขอประทานอภัยด้วยครับ <laughs> เสียงในเกมพอดีว่าเหลียไว้อ้าวมีสมาชิกปาร์ตี้เข้ามาเพิ่มครับเซล็อก
เสียงอะไรเหรอ สล็อกเอ็ก ยังอยู่ล็อบบี้อยู่เลย
เซล็อกเอ็ก ดูนี่เนี่ย
ดาบมันใหญ่และเดินช้าหนูคิดไปเองวะเนี่ย
เจ้ารถถังมาประดับทำไมเนี่ยทั้งที่ใช้ไม่ได้ โอ้มาเฮ้ยระเบิดถอยถอยถอยมันจะระเบิด
ไหนโอ้โหเต็มหน้าเลย
นั่นไง จุดที่เราจะไปกันนะครับอยู่ตรงนู้นเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
โดม
โอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะใหญ่จริงๆ
ผมบอกเลยให้นี่ลงดาวเลเวล13ครับ
ไหนว่า11
11นี่แหละแต่ว่ามันเพิ่มเลเวลตัวเองในพื้นที่ถัดไป
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เยี่ยม
เดี๋ยวนะอะไรนะ อะไรเขาส่งอะไรมา
ไปดูก่อน
ส่งอะไรมา
เราเก็บพื้นที่เขาก่อนดีกว่า เย้ไปดิเฮ้ยเฮ้ยโกไกสุระวังมีสายฟ้ามาให้หลบ
ในสปา13 นาทีใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่นั้นเวลา
ระวังด้วย Core โอ้บอย หลบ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 โอ้โห
อุ้ยหวิดวิว
โอเคอีกคนกำลังตามมา Combat Leading Devism
เดี๋ยวขอตีตัวนี้หน่อย ไม่อยากตกเลยอะตกยาก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายฟ้าโอ้โห
นี่ สุดจริง
เยี่ยม รีบมาเร็วเข้าเราจะเข้าสู่ลานประลอง
ตีมอนอยู่แป๊บนึง ไม่ตีแล้วแหละ
สวยครับ
เอ็น
สวยครับผมกิติเฮ้ยผมสรยุทธ์นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในศึกสงครามแห่งนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้เห็นไหมครับว่าแมลงบุกโลกเยอะแค่ไหนครับ
ไม่เห็นครับตอนนี้ยังไม่ถึงครับ ยังวิ่งไม่ถึงเลยเห็นแต่ตัวเลขขึ้น damage โอ้ยภาษาอะไรเนี่ยเจ๊อ่านภาษา The Sims ออกป่ะเหมือนภาษา The Sims เลยอ่ะ
ภาษาเรื่องการ์ตูนบาโดกะไงภาษาลูน
เนี่ยนะภาษารูน
อันนั้นอันไทยน่าจะเขียนว่าอารีนา
และไอตัวเลข3หัวความนั่นคือตัวอะไรวะ
เหมือนอักษรลูนเนี่ยเข้ามาแล้ว
โอ้ยอ่ะเป็นแคทด้วยเผ่าแคทแม่งวิ่งเร็วชิบหายเลยอี
โอเคนะครับถึงทุกคนนะครับก่อนจะเข้าห้องบอสก็อย่างที่คนรู้กันนะมันมีแท่นฮิวให้อยู่แล้ว
แต่ข้าพเจ้าไม่รู้
โอเคฝืนเลยมา เตรียมอะไรพร้อม ไปลุย บอสตัวนั้นที่ตัว
โอ้ ครบ 3เผ่าเลยเนี่ยเจ๊เผ่าคนเราเผ่านิวแมนไอ้นั่นก็แคทนี่ไอ้นี่บอสเลยเนี่ยฮะ
บอส
บอสไม่น่ากลัวเลย มันไม่น่ากลัวเหมือนตัวอีไหลมือนั่นน่ะ ยี่เย่เย่สปิโลยี่
จัดการเอาเองนะเราไม่ช่วยใดๆเราแค่ มาร์คเป้าให้
สับขาหนึ่ง
มาช่วย ก็ยิงอยู่แล้วไม่แรงน้ำใจหรอกแต่ฉันจะ support ห่างๆ
แทงให้หน่อยแล้วกันจบ
โอเคขึ้นไปเลยรีบขึ้นไปสับเลยเร็วๆขึ้นสับข้างหลังอ่ะ
เห็นแล้วเนี่ยกำลังสับอยู่ มันไปตกไปตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้ยโดนมันเกาะอื้อ อื้อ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 เหนื่อย ออกมาจากตรงนี้ก่อนดีกว่า อุ้ยอุ้ยมันก็โดนจบ ซีโร่ทำอะไรบ้างเนี่ยเอามือ
ซีล็อก ชื่อเหมือนกระดาษก๊อปปี้อ่ะ
ซีหรอก เราอ่านว่าซีโร่เอ็กอะ ผิดไหมเนี่ยผิดไหมเนี่ย
ยิงให้แล้ว รอให้มันลงมาแล้วหาจัง ลงมาแล้ว
ตีเพลินมาลืมไปเลยว่า เจะ ลืมไปเลยว่าเลือดลด
เลือกไปแล้วว่าผมเคยเล่นฮอน
ไม่ใช่ไม่เคยเล่น
เฮ้ย
อู้ปก
ยิงข้างหลังเลย
เล็กไหว ไหวง่วนหน้ายิงก่อนยิงก่อนนึงไปไม่ถึงไปไม่ถึง ไปไม่ถึง
มันลุกแล้ว
ลูกเล่นขึ้นต่อไปได้เหรอ เดี๋ยวขึ้นไปเกาะหลังมันเลยอะ
ยิงให้ยิงให้
แทง
ระวัง
และ
คาถาอัญเชิญ
จะเรียกมาทำไมมันยังไม่ลงมาเลยกี้มันลงมาแล้ว
โอ้
อู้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 
โอเคครั้งนี้
แย่ไปสัตว์กินเลือดจริงๆ
บายบาย เย่
ตายแล้วเย้เท่โอ้ตาย
ก็ดูเลเวลหน่อยสิ
ตายแล้วได้อะไร ได้แดงๆมา มันก็เยอะอยู่นะ
ก็ว่ากันไปนะครับ
ออกตรงไหนเนี่ยหาทางออกไม่เจอ
นี่ไงตรงนี้
เดินอ้อมเลย
โอเคยอดเยี่ยมกระเทียมดองครับก็นะครับก็จบกับการลงภารกิจฉุกเฉินนั่นเองครับ ภารกิจฉุกเฉินคือเมืองถูกโจมตีนั่นเองครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปของ PSO2 นะครับ Bye be baby.
บ๊ายบายเหมือนกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชม